เอาละครับผม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้คุณมาอยู่กับผม Mark Vader Gamer นะครับผม แล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม The Coma ทู นะครับผม Vicious Sisters กันนะครับผม มาเราจะมาเล่นต่อจากครั้งที่แล้วกัน เริ่มเกม โอเค โหลด โรงเรียนมัธยมปลาย เซฮาวา หรือเซวา น่าจะอ่านว่าเซฮาวามากกว่าละมั้ง มันมีฮอนโนคุเซวาก็ได้อะ เรียกง่ายๆ สั้นๆ โอเค มา ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนผีสิงเรียบร้อยนะ หลังจากที่เราหลับไป ก็ที่เราต้องไปคือ เอ่อ โรงอาหาร ก็นี่เราอยู่โรงอาหารไง โอเค ได้ของมาหนึ่งอย่าง อุ๊ย มีกระดาษด้วย เก็บ คุณได้รับหน้ากระดาษที่ถูกฉีกออกมา โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยไปอ่านทีหลังแล้วกัน ประตูนี้ถูกล็อกด้วยเหรอ ไม่เอานะ บางทีเขาอาจจะทิ้งกุญแจสำรองไว้ หลังเคาน์เตอร์ก็ได้ ฉันน่าจะลองไปเช็คดู โอเค หลังเคาน์เตอร์ หลังเคาน์เตอร์ อ่า ตรงนี้ ข้อความบนกระดาษ โน้ต ถึงบุคลากรประจำโรงอาหาร ถูกเขียนไว้ด้วยลายมือที่เร่งรีบ โอเค เก็บมา คุณได้รับกระดาษโน้ตจากโรงอาหารและคีย์การ์ด บุคลากรโรงเรียน โอเค อืม เหมือนจะมีเจ้าหน้าที่โรงอาหารที่ทำงานล่วงเวลานะ ข้อความในกระดาษโน้ตเขียนบอกให้ไปเอาคีย์การ์ด ลานจอดรถใต้ดินที่ห้องรักษาความปลอดภัย โอ้โห ไปอีกแล้วเหรอ ไปหลายที่จังแฮะ ในที่สุด ฉันก็จะได้ออกไปจากที่นี่สักที ยูคู ดีใจด้วยหนู โอเค ห้าร้อยวอน เดี๋ยว มีภารกิจใหม่มาแล้วใช่ไหม นั่นไงครับผม คุณผู้ชมเราต้องลงไปที่ เออ ลานจอดรถเหรอ แต่ว่ามันมีก่อนลานจอดรถแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย ห้องรักษาความปลอดภัย โอเค เราก็แค่ไปชั้นกลางแล้วก็ลงเรื่อยๆ อะเจ้ย ไปแล้ว เธอไม่ตื่นใช่ไหม เรารู้นะ ตรงนี้มี ไปเร็ว โอเค เราต้องวิ่งไปเลยครับผม จังหวะนี้ ไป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  จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว โอ้ เสียงหัวใจเต้นอย่างกับ Dead by Daylight เลยเนี่ย เวลามานานจะหมด เอ้า ลงไม่ได้เหรอ สอง เอฟ ลงไม่ได้ เออ งั้นก็ต้องไป ไหนดี งั้นก็ไปซ้ายสุดเลยแล้วกัน เอาซ้ายสุดก็ไม่ได้ อุ้ย แต่ซ้ายสุดเจอของแฮะ คุณได้รับหน้ากระดาษที่ถูกฉีกออกมา โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังแล้วกัน เราขอเน้นทำภารกิจก่อน ตอนนี้สภาพโรงเรียนเราโหยังหลอนน่ะ มีซากศพด้วย โอ้โห เยอะแยะไปหมด สอง เอฟ โอเค ทางที่เรามาใช่ไหม ไม่ใช่จะใช่แล้วแหละ ทางใหม่ โอเค เมื่อไหร่จะถึง โอเค แล้วเราก็ตรงยาวๆครับผม อ่า ตกมาไม่ทันหรอก จะถึงยัง ยังไม่ถึงแฮะ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ มีมือด้วยจากในห้องเนี้ย ในห้องพยาบาลอ่ะ เฮ้ย ตกใจหมด นี่ก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย โอเค มีที่ตู้เซฟไปเลย การซ่อนตัวอาจช่วยชีวิตคุณได้ใน ใช้สิ่งที่มีอยู่รอบข้างเพื่อซ่อนตัวจากศัตรู โอเค สถานที่ซ่อนตัวแต่ละที่มีความ แนบเนียนไม่เท่ากัน เลือกให้ดีล่ะ อ๋อ ก็เหมือนกับว่า อืม มีการกด quick time event โอเค เชย โอ้โห นี่ใครวะเนี่ย นี่มัน เลือดกับศพของจริงนี่นะ มันเกิดอะไรขึ้น กับเขากัน ฉันต้องโทรแจ้งตำรวจ ดีมาก มีนา อย่างน้อยเธอก็มีสติ มือถือ มาไม่มีสัญญาณอะไรตอนนี้เนี่ย ให้ตายสิใจเย็นไว้ หาทางออกจากที่นี่ก่อนละกัน จัดไป กระเป๋าตังค์นี่ เขาชื่อยองเบ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย คุณได้รับคีย์การ์ดลานจอดรถใต้ดิน โอเคโอเคได้แล้ว มีอะไรอีก อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นสเปรย์พริกไทยนะ เขาคงพยายามใช้มันแต่ดูเหมือนว่ามันจะช่วยอะไรเขาไม่ได้สักเท่าไหร่ ใครเป็นคนทำแบบนี้กับเขากันนะ อืม ฉันอาจจะต้องใช้มันทีหลังก็ได้ โอเค สเปรย์พริกไทยเป็นไอเทมประเภทใช้แล้วทิ้ง คุณสามารถใช้เพื่อมันหลบหนีจากศัตรูที่ถูกจับตัวได้ โอเคครับผม Quick Time Event จะปรากฏขึ้น โอเค มี Quick Time ในการใช้อีก โอ้ เยี่ยมไปเลย เก็บมา นี่อะไร อ๋อ อันนี้ที่ซ่อนตัวใต้โต๊ะกับ เอ่อ ตรงนู้นซ่อนตัวได้ ตรงนี้ไม่มีของอะไรให้เก็บแล้วนะ อืม ยัง ยังเถื่อนเลย ถือมีด แล้วก็ตาย มีนา ลานจอดรถอยู่ข้างหน้านี่เอง รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า จะบอกตัวเองทำไมวะเนี่ย โอเค ลานจอดรถอยู่นี่ไง บ้าจริง เพราะไฟดับคีย์การ์ดเลยใช้ไม่ได้ โอเวรกรรม เดี๋ยวดูภารกิจเลย มีให้ไปอีกไหมเนี่ย อ่า มีครับผม ด้าน ขวาเราสามารถไปได้ ห้องนี้สินะ มันต้องมีเครื่องจ่ายไฟสำรองอยู่แถวนี้แหละ ไม่นึกมาก่อนเลยว่าฉันจะต้องมาเดินอยู่ตัวคนเดียวที่ชั้นใต้ดินในเวลาแบบนี้ ก็นั่นสินะ โอเค ค่อยๆเดิน โอเค มีจุดเซฟ อุ้ย มีผีนี่ด้วย ผีอาฆาต เธอจะเอาเราไหมเนี่ย ไปแล้วนะโอ้โหไม่โดนไม่โดนเกือบไปแล้ว โอเคตรงนี้ไม่มีของอะไรครับผม ตรงนี้ไปได้โอเคไป เดี๋ยวเช็คดูก่อน อุ้ย มีตัวอยู่ข้างบนเกือบลืมไปแล้วไปเลย โอ้มีของให้เก็บแฮะสเปรย์พริกไทยอีกแล้วเหรอเก็บสิครับผมรออะไรล่ะ คุณสามารถพกสเปรย์พริกไทยได้เพียง โอ้ครั้งเดียวเองเหรอเก็บไม่ได้แฮะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเองอันนี้ล่ะ โอเคน้ำเอาช่องเต็มอีก อันนี้ล่ะ เอาช่องเต็มอีก เยี่ยมช่องเต็มหมดทุกอย่างตอนนี้ของเรา full version ไปแล้วจ้า เราจะต้องจำไว้นะอุ้ยกระดาษโอเคเก็บมาก่อนนะอ่านทีหลัง เราต้องต้องจำไว้ว่าห้องนี้มีของห้องกำเนิดไฟฟ้ามีของ ดูเหมือนจะเป็นเครื่องจ่ายไฟนะฉันอาจจะทำได้โอเค อุ้ย อ่านี่ไง Quick Time Event โอ้เหมือน Audition เลยแฮะ แต่ก็ไม่เคยเล่น จัดไปยังไงต่อ อ้อกดปุ่มเร่งความเร็วเพื่อเข้าข้ามฉาก cutscene อ๋อ
됐다.
เหมือนมันจะได้ผลนะ
작동하고 있어.
โอเคมีคนเดินมาแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วไง ฮึมีใครเข้ามางั้นเหรอ
누가 들어온 것 같은데? 거기 누구세요?
สวัสดีค่ะ
누구니?
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
어서 나와.
ช่วยออกมาหน่อยได้ไหม
송 선생님?
อาจารย์ทรงเหรอ
아, 살았다.
ขอบคุณพระเจ้าหนูนึกว่า
저 혼자 학교 에 남겨진 줄 알았 어요.
หนูติดอยู่ที่นี่คนเดียวซะอีก
귀 염
ดูสิว่าสัตว์เลี้ยงของเธอเจออะไร
뭐 재미있는 걸 찾았나 보지. 아하,
ผู้บุกรุกอีกคนแอบเข้ามา
또 다른 불청객 이 길 을 잃었 나 봐.
ยันบ้านอันแสนอบอุ่นของเรา อือหือเอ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 ๋
그렇다면 크게 환영해 주지 않을 수 없 지.그 렇지?
งั้นเรามาต้อนรับ เธอเข้าโรงเรียน อย่างเป็นทางการสักหน่อยดีไหม อือหือ นี่ใครกันวะเนี่ย อือหือหนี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 ไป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  ซ่อนตัว อือหือมาเป็นตัวเลย โอเคฉันคิดว่าเธอน่าจะเพิ่งเดินผ่านไปฉันต้องรีบวิ่งไปที่ลานจอดรถใต้ดินเดี๋ยวนี้โอเคครับผมออกและเลี้ยวซ้ายด่วนๆออกและเลี้ยวซ้ายด่วนๆไปแล้วจ้า โอ้โอ้เสียงไม่ตามหลังมา เปิด เอาดิตามมาเปล่าตามมาเปล่าเฮ้ยตามมาตามมาตามมา ตามมาเปล่าตามมาว่าอุ้ยตามมา โอ้โห เกือบไปแล้วเข้าสัก cutscene พอดี ได้โปรดหยุดเถอะ ตัวอะไรไม่รู้แฮะหน้าอย่างกับปลาหมึก เรียบร้อย
제발,
ฉันต้องหนี
제발요!
เอ๊ะ ว้าว มีคนขับมอไซค์มาช่วยแฮะ ใช่ไหม ขึ้นมาเร็วสิ
어서 타! 빨리!
โอเค เธอตามไม่ทันแน่นอนโห
이제 따돌린 것 같아 요.
ขี่บิ๊กไบค์คงวิ่งตามทันเถอะ เดี๋ยวก่อน คุณเป็นใครน่ะ
안에 들어가서 숨어 있어.
เข้าไปหาที่ปลอดภัยในนั้นซะ
난 저 녀석을 유인할게.
ฉันจะล่อมันไปที่อื่นเอง
도대체
เขาเป็นใครกันนะ
누구지?
สถานีตำรวจทรงลึง อ้าว เรามาสถานีตำรวจแล้วเหรอเนี่ย บ้า สถานที่ใหม่แล้วฮะ เมื่อกี้ไม่ใช่อาจารย์ทรงหรือเปล่า เมื่อกี้นี้ใช่อาจารย์ทรงหรือเปล่า ทุกอย่างมันแปลกเกินไปแล้ว ฉันหวังว่าคืนนี้จะไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้แล้วนะ อะไรเนี่ย เขาพาฉันส่งมาที่สถานีตำรวจ ฉันควรเข้าไปแจ้งความ พ่อกับแม่คงเป็นห่วงฉันแย่แล้ว นั่นสินะ เออ มีที่เซฟให้ด้วยแฮะ หน้าสถานีตำรวจ อุ้ย มีคนอยู่ในรถด้วย รู้สึกว่าสถานีตำรวจก็ไม่รอดนะเนี่ย ดูจากสภาพแวดล้อมแล้ว โอ้ ไอแว่นนี่ไงเจอแล้ว มีนา ได้บอกว่ามีใครอยู่ข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวนะ นั่นมัน เซโฮนี่นา เขามาทำที่นี่น่ะ โย เซโฮ อ่ะมามามีนา เธอมาที่นี่ได้ไงน่ะ ฉันติดอยู่ที่โรงเรียนน่ะ ฉันเกือบจะออกมาไม่ได้แล้ว เฮ้ ฉันต้องคุยกับตำรวจ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่โรงเรียน พวกเขาต้องส่งเจ้าหน้าที่สักคนไปที่นั่น ใจเย็นก่อน เธอหายใจไม่ทันแล้ว ทำไมเธอไม่สตบ ไอ้สงบสติอารมณ์ก่อน แล้วเล่าให้ฉันฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันอาจจะช่วยเธอได้นะ มีคนถูกฆ่าตายที่โรงเรียน เรื่องนี้มันอาจจะฟังดูบ้าไปหน่อยแต่ฉันคิดว่าอาจารย์ทรง อ่ะ เธอ เธอ เธอฆ่าคนที่ชื่อยองเบ ว่าไงนะ ไม่จริงนะ อาจารย์ทรงไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอก แต่ตอนนี้ฉันต้องพาฉันเข้า เออ ฉันพอจะเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้วแหละ อ๋อ นายหมายความว่ายังไงนะ แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ ฉันอยู่แถวโรงเรียนตอนที่ได้ยินเสียงคนกรี๊ด ฉันก็เลยวิ่งมา ตั้งใจว่าจะมาแจ้งตำรวจ แต่ว่าพวกเขาไล่ฉันออกมา เอ้า แล้วตำรวจจะไล่ออกมาทำไม บางทีเธอเป็นคนไปบอกพวกเขา น่าจะเชื่อเธอก็ได้นะ โอเค เอ้า จริงดิ นั่นมันก็แย่มากเลยนะ ไปกันเถอะ โอเค เข้าไปแจ้งความกัน เธอนำไปเลย ฉันจะคอยดูข้างหลังให้ โอ้โห ฟังจากตรงนี้แล้วมันดูแปลกๆแฮะ ดูจากไอ้แว่นนี่แล้วรู้สึกเหมือนคาบุโตะยังไงไม่รู้เลย ดูการชี้นิ้วดิ หน้าตาเจ้าเล่ห์อันแบบนี้ มีชกกลมชกกลแฮะ ไอ้อ้วน รีบๆตามมาด้วยนะไอ้แว่น แล้วเราจะเปิดไฟฉายทำไมเนี่ย เราอยู่มีที่แสงสว่างแหละ มีนา เซโฮ ดูที่นี่ดิ ดูเหมือน หืมเซโฮ เสียงประตูถูกล็อก ตอกปิดด้วยแผ่นไม้จากด้านนอก โอ้โห ทำไมตอกเร็วจัง เซโฮ ทำตัวตามสบายนะมีนา เชื่อฉันเถอะ นี่ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเองนะ โอ้โห แล้วโดนไอเซโฮขังไว้เหรอ เซโฮมันบ้าไปแล้วเหรอ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ นี่ทุกคนเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย เออ คิดเหมือนกันเลยแฮะมีนา เออ มันมันขังเราเหรอ จริงปะเนี่ย เห็นไหมเราบอกแล้วว่าหน้าตามันไว้ใจไม่ได้ ล็อก ล็อก
어?
เอ๊ะ ฉันนึกว่าจะมีตำรวจอยู่เวรสักสองสามคนซะอีก นี่ฉันตื่นขึ้นมาในโลกซอมบี้หรือไงกันเนี่ย แต่จะว่าไปมีนาก็ใจแข็งเหมือนกันนะ ตื่นมาอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย แต่
응?
ไม่ตกใจอะไรเลย สวัสดีค่ะ โต๊ะประชาสัมพันธ์ไม่มีใครอยู่เลย ฉันจะรอความช่วยเหลือจากอยู่ที่นี่ไม่ได้ โอเค อุ้ยมีผีอยู่ข้างบนหัวด้วย ไปแล้วจ้า อ้าว เหมือนกล้องวงจรปิดจะถูกใช้งานอยู่ เป็นไปได้ว่าจะมีอยู่คนอยู่ที่ห้องรักษาความปลอดภัยเหรอ ดูแผนที่สิ เอากด เอ็ม ไม่ได้อีก ให้มันได้อย่างนี้เถอะ แย่แล้วสิ ไม่มีคีย์การ์ดเปิดประตูไม่ได้ เออ เราเปิดไฟดีกว่า เรามาอยู่สถานที่มืดแล้วนี่ ห้องนี้ก็ต้องใช้กุญแจ โอเค ฉันไปทางนี้ไม่ได้ โอเค เหมือนเราต้องขึ้นครับผม ทางนี้ขึ้นไม่ได้ ทางนี้ตอกตะปูล็อก อย่างแน่นหนา อุ้ยผีข้างบนอีกแล้ว ไป โอเค ห้องน้ำเข้าได้ ห้องนี้ล็อก โอเค ห้องนี้แอบได้ ห้องนี้ล็อก ห้องนี้แอบได้ สองสี่แอบได้ หนึ่งสามล็อก โอ้ เหมือนเกมสร้างมาเลขหนึ่งสามเลยแฮะ นี่ไม่ได้ โอเค นี่กดได้ นี่ไงแผนผังของอาคารถูกวางไว้ตรงอยู่บนโต๊ะ คุณได้รับแผนผังสถานีตำรวจ โอเคครับผม เราได้แผนที่แล้วใช่ไหม โอเค ห้องรักษาการเราก็แค่ลงไปอีกชั้นหนึ่ง เอ้า เราก็ลง เราก็อยู่ในห้องรักษาการอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ แต่เขาบอกว่าห้องมันไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องไม่มีคีย์การ์ด เพราะฉะนั้นคีย์การ์ดจะอยู่ห้องไหนสักที่หนึ่งเหรอ เวรกรรมและ เดี๋ยว ห้องผู้กำกับน่าเป็นไปได้อยู่ ห้องของผู้กำกับ อะไรเนี่ย ภาระเหรอ สถานีก็น่าจะเป็นไปได้อยู่ ห้องพักเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปได้อยู่ โอเค น่าจะขึ้นไปชั้นบนแฮะ แต่เรามาเข้าห้องนี้ก่อน อะไรเนี่ย นี่ผู้กำกับรู้หรือเปล่าว่าหนึ่งในพวกเขาหนีไปได้น่ะ ถ้าพวกเราไม่รีบจัดการเรื่องนี้แล้วก็เตรียมบอกลาอาชีพตำรวจของพวกเราไปได้เลย เจ้าหน้าที่ลี ตรงนี้แอบได้ ตรงนี้แอบได้ อุ้ยมีรูปเราด้วยแฮะ รูปเรากับใครไม่รู้ ฉันฝันร้ายอีกแล้ว ฉันฝันว่าสำลักควันพิษอยู่ในสถานี มันรู้สึกเหมือนกับ มันรู้สึกเหมือนจริงมากๆ เจ้าหน้าที่คิม คิมลี อืม ไปไม่ได้แล้วแฮะ ไป อุ้ย ห้องนี้ไปได้ อ๋อ ทางออก เราอยู่ที่ห้องสืบสวนอาชญากรรมไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ทางนี้ทางตันครับผม คุณผู้ชม เออ เราต้องไป อู้ มันจะตกลงมา ห้องนี้ล่ะ เอ้า ห้องนี้เราเดินผ่านมาได้ไง คุณได้รับกระดาษที่ถูกฉีกออกมา โอเค เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน ฉันเจออะไรบางอย่าง โอ้ มันฝรั่งทอดกรอบ ไม่เอา ของยังฟูอยู่ เอ๊ะ โอเค ตรงนี้ก็แอบได้ ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้ว ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรเนี่ย อะไรนะ สอบปากคำ ตัวเล็กชะมัด หรือว่าเราลงไปเปิดได้แล้วเหรอ ลองไปดูสิ เอ๊ะ นี่ไงกระดาษ อีกแล้ว มา เก็บมา เอ้า ตรงนี้เราเดินผ่านมาได้ไงอีกเนี่ย โอ้โห เราเดินผ่านมาหลายจุดเลยแฮะ เนี่ยนะสิ ไม่มีคีย์การ์ดเปิดประตูไม่ได้ นั่นนะสิ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกห้องนึงแล้วกันนะ อู้ ผ่านอะไรมาหลายอย่างเลยแฮะ เฮ้ย ฉันจำโปสเตอร์นี้ได้แล้ว ฉันเคยถูกถ่ายรูปที่นี่กับหัวหน้าในฐานะตัวแทนของโรงเรียนเพื่อโปรโมท อ๋อ เป็นตัวแทน โอ้ เป็นเด็ก เด็กกิจกรรมแฮะ โอเค ได้รับ ห้าร้อยวอนได้เงินแฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้ครับคุณผู้ชม แล้วเราก็ตรงนี้มีห้องอะไร โรงอาหารไม่น่าจะใช่ ห้องเก็บของน่าจะมีพิรุธอยู่เหมือนกัน โอเค แอบได้ ห้าร้อยวอนอีกแล้ว ห้าร้อยวอนอีกแล้ว ว้าว โอเคครับผมมา สิบแปด นาทีพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเซฟตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะตัดจบแต่เพียงตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้า